อ้าวข้างหลังกวักเลยครับ <laughs> แหมพี่จินเจเจครับกวักบอกให้เดินต่อครับ หมัด 1-2 ครับ ตีโต้ เด่นเพชรก็รอตั้งรับกับทางครับแข้งซ้ายรอทำการอยู่แล้ว เนี่ยแต่ว่าแหมเจอตีโต้แกซวบเข้าให้ก่อนครับ อ้าวเสียบมาก่อนครับ เสียบซ้ายมาครับตีโต้พยายามบิดพยายามบิดแล้วก็นี่ครับ เทเอาจนได้ครับ แข้งซ้ายมาไม่มาครับเจอหมัดไปก่อนพยายามต่อยคืนครับหมัดซ้ายหมัดซ้ายของเด่นเพชรหมัดซ้าย มีจังหวะจ้วงได้แกก็จ้วงแกก็จ้วงเอาเจอศอกครับแม่ศอกแต่ว่าหมัดของเด่นเพชรถึงก่อนตีโต้ครับ ตีโต้แข้งขวาครับเด่นเพชรซ้าย ขยับแข้งขวาตีโต้ เด่นเพชร แม่ต่อยหมัดแต่ว่าเป็นลักษณะแบบหมัดเดียวนะครับไม่ได้มีชุดต่อเนื่องครับแข้งซ้ายเตะ เจาะล่างครับพับใน
มาเครื่องชักติดแล้วครับเด่นเพชรมาเอาตอนนี้ อย่าหลงแข้งซ้ายนะตีโต้โอ้ยนี่ครับมาต่างคนต่างจิ้มหมัดอ่ะเดี๋ยวดูครับซ้ายเขี่ยล่าง ตีโต้ว่าเมื่อกี้เด่นเพชรมาเดินเกมปุ๊บตีโต้มีชะงักไปหน่อยนึงครับ
เด่นเพชรนี่เดินนะครับโอ้เดินออกซ้ายแต่ว่าต้องขยันออกกว่านี้ตีโต้นี่มาชิงเดินก่อนด้วยแข้งขวายาวๆหลุดหลวมไม่ได้เอามาดูกันนะครับว่าซ้ายต้องทำงานให้เยอะกว่านี้นะครับ ถ้าอยากรับเงินอัดฉีด 200,000 บาทนะครับโอ้เสียงเชียร์นี่ก็หึมไปหมดแล้วนะครับตอนนี้เอาขยับเข้าไปซ้ายอีกแล้วถ้าเดินช้านี่จะหลงแข้งได้อย่างที่บอกนะครับ
หมัดครับ ในขึ้นคอแต่ว่านี่ครับแหมลูกตียังตีไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ แทงเข้าไปเสียบเข้าไปครับตีโต้ครับ ตีโต้เด้ง เด่นเพชรพยายามเสียบโต้แทงสวนครับ นี่ครับก้าวแทงก้าวแทงเลยครับยาวซะอย่างครับนายพยายามเด้งเข้าไปตีเข้าไปครับ เด่นเพชรก็มีลูกแหม ตีสู้เหมือนกันครับ แกก็เร่งๆผ่อนๆนะครับ เอาแทงเข้าไปครับ ตีโต้ ขึ้นคอได้เด้งครับ วงในนี่ใหญ่ครับแล้วดูจังหวะล็อกครับ ในนี่ ล็อกคอได้ครับแหมเหนียวเลยครับเป็นสามเหลี่ยมเลยครับ พยายามเร่งเดินแล้วครับพยายามเร่งเดินแล้วครับ ถนัดหรือเปล่าจังหวะนี้ไม่ถนัดกรรมการจับแยกเลยครับ
<laughs> ดู ตีโต้ ใน โอ้โหดูครับวงในเหนียวเหมือนคุณเอกชุมพรเลยดู
พยายามจะเบียดเข้าไป เตะซ้ายต่อยซ้ายตีโต้กาดไม่ตกด้วยนะครับออกมาคุมเกมดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้ ดูหมัดหน้าไม่ตกนะครับแล้วก็มีแข้งคอยสกัดเอาไว้พอเข้าในก็ล็อกไว้ก่อนทำให้เด่นเพชรเองพยายามจะฮึดจะเดินต่อยหมัดก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วล่ะครับ
ยก5ครับยกสุดท้ายครับ นี่ครับพยายามมีหมัดมาครับเด่นเพชรครับ อัดฉีดล้านหนึ่งเลยอ่ะมีไหมหมัดพระเจ้าครับ ต่อยมึน ต่อยมีอาการ หมัดซ้ายครับแบกเข้าหาครับตีโต้กันเร็วด้วยดิโอ้โหทั้งยาวทั้งเร็วเลยครับดู footwork ครับ <laughs> แข้งขวาครับ
จบใบที่3มุมแดงครับตีโต้เพชรยินดีอะคาเดมี่โอ้โหวันนี้แหมคว้าชัยสวยเลยครับแหม